ันนี้เปิดตัว BMW เ V วีเพลงนันครับก็มาถ่ายเองหน่อยค่ะครับก็เป็นเอ็มวีที่รู้สึกว่าสําหรับหนูในพาร์ตการถ่ายทำยากมากค่ะยากที่สุดใมเคยทํางานมาเพราะว่าหนึ่งคือเราเล่าได้หมดไหมได้ในระดับหนึ่ง <c oughs> หนึ่งคือเป็นลองเทลงที่ยาวที่สุดตั้งแต่หนูเคยเจอมาคือเกือบทั้งเพลงค่ะประมาณ90อร์เซนของเพลงจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ของเพลง,งเป็นลองเทลกแล้วก็ จะมีคือหนูต้องร้องเร็วขึ้นในลายซิงคือต้องร้องเร็วกว่าเพลงปกติมันก็เลค่อนข้างยากเพราะมันต้องโฟกัสหลายอย่างมากแล้วใน MV เอ็มว<ม>ีเพลงนี้ค่ะมีอะไรพิเศษบ้างพิเศษคืออ๋อเพลงเอ็มีค่ะ<ม>เป็นครั้งแรกที่หนูทำงานร่วมกับเพลงเอ็มีอินเตอรอ์ไม่ใช่คนไทยใช่อินเตอร์เนชั่นลคุยกันน้อยมากจอยจอยไม่รู้จะจอยอยังไงดีเพราะว่าเขาเป็นคนเกาหลีค่ะ พี่ปาพี่ปาเอ้ยพี่เจพี่เจเขาให้เรียกว่าพี่เจเป็นคนเกาหลีอิมพอมมาเลยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็เลยค่อนข้างแบบจ่อยากนิดนึงเพราะว่าเราก็เก่งภาษาอังกฤษด้วยก็เป็นพี่ชินซะส่วนใหญ่ครับตรงยากง่ายในเอ็มวีนี้ยค่ะมันมันมีอะไรที่ยากง่ายบ้างก็จริงจริงแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอย่างคือคือมันมาจากเพลงก่อนนะครับคือเพลงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่เล่าความรู้สึก ในถ้าเริ่มต้นเพลงแล้วก็จบเพลงมันเป็นความรู้สึกของคนที่เหมือนมันจบกระบวนการความรู้สึกพอดีมันก็เลยผมก็เลยคิดว่าคุยกับพุมกับด้วยครับพี่เนซึ่งจริงๆแล้วเขาวันที่เขาพรีเซนต์ว่าเขาคิด MV มาอย่างไงมันไปดเรคชันเดียวกับที่เราคิดเลยคือเราอยากให้มันเป็นว mm ันเทค e การถ่ายวันช็อตเป็นช็อตเดียวไม่มีการตัด mm hmm. เหตุผลเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นกระบวนการความคิดนั่นนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจบในในในอันเดียวเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำอันนี้ซึ่งเรารู้แล้ว่ามันยากเพราะว่าเราก็เคยเราก็เคยถ่ายอะไรที่มันเป็นวันเทคและสิ่งที่ยากอย่างที่พรว่าพูดเลยคือมันจะมีสปีดปกติที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะมีสปีดที่มันสโลเวลาภาพสโลเนี่ยครับสาหรับคนที่อาจจะไม่ไม่รู้เนี่ยพอภาพสโลที่เราเห็นแบบเวลาคนลิป์ซิงกันแบบ แต่ปากยังพูดสปีดปกติหรือร้องสปีดปกตินั่นแปลว่าเราต้องร้องเร็วกว่าปกติแล้วค่อยไปทําภาพให้มันสโลลงแล้วมันก็เลยยากคือเพลงนี้ต้องบอกว่ามันไปลงความยากมันไปลงที่แพรวาหมดเลยคือน้องต้องทําการบ้านมากับการซ้อมกับเพลงที่จําเนื้อร้องเพลงให้ได้บวกกับต้องร้องให้ทันสปีดด้วยบวกกับน้องต้องสื่อสารด้วย ในอารมณ์ที่เล่าเพราะว่ามันเป็นวันช็อตมันไม่มีการคัตติ้งแล้วมานั่งรอทําความทําอารมณ์แล้วเข้าซีนอ่ะคือแปลว่ามันต้องทําอารมณ์มาตั้งแต่แรกมันต้องเซ็ตตั้งแต่แรกมาแล้วรันยาวไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันดูเหมือนจะง่ายมันดูเหมือนจะใช้เวลาน้อยแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่ามันต้องดึงความรู้สึกของแพรว่าออกมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ลองถ่ายลองซ้อมลองถ่าย,ยกันแล้วก็ดีครับไม่มีปัญหาน้องเก่งอยู่แล้วแค่ แค่ต้องทำคือผมอะจริงๆอะมันได้แล้วด้วยเอางนี้ก่อนนะผมเองแหละที่ดื้อเอาหลอมันได้แล้วเหรอมันได้แล้วหรอพี่แต่สําหรับพี่คมันได้อีกใช่ไหมเออพี่รู้สึกว่าผมดื้อเองแหละจริงๆน้องทําได้แล้วแหละแต่ผมแบบเออกูจองคิวเขาทั้งวันมาแล้วอ่ะน้องก็ถ่ายมันแบบา้มันแบบเออเต็มคิวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันเปลืองงบแล้วเป็นไงบ้างครแพรวานในเรื่องสอารมณ์อย่างที่ชินบอกของตัวเองนี่คือมันยากมากนะ หนูว่ามันมันถ้าเทียบกับ acting ทั้งหมดที่เคยทำมาหนูว่าเป็นฟิลกึ่งละครเวทีเลยค่ะ mm hmm. เป็นมิวสิควลที่ยากขึ้นไปอีกเพราะว่าคือละครเวทีอย่างน้อยเราก็ได้เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแบบมากกว่านั้นแต่นี้คือต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในสองนาทีในการแบบขบวนการความคิดทุกอย่างความรู้สึกอารมณ์ทุกอย่างมันต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ,บแต่ยังต้องสื่อสารแล้วก็มันมีแบบหลายอย่างที่ต้องโฟกัสทางบ็อกกิ้ง blocking, ทางเนื้อร้อง mm hmm. คือเรา,เาไปอัด เพลงมาเมื่อนานแล้วแหละนานสักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งบางทีเราก็จําไม่ได้ว่าท่อนเนี้ยเราลองว่าอะไรมันก็จะมีหลุดบ้างมันก็เลยยากตรงที่ว่าถ้ามันพลาดแค่หนึ่งหมายวามว่าทั้งสองนาทีนั้นอ่ะใช่ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นวันเทคครับมันไม่มีแบบมาคัดครึ่งหนึ่งแล้วค่อยมาเข้าไม่มีคือถ้าซิงค์ไม่ตรงคําเดียวเริ่มใหม่ใช่เพราะที ถ่ายไปประมาณสองสาเพคแรกหนูซิงค์ไตรงประมาณสองสาครัแล้วมันเป็นแบบพุกสุดท้ายแล้วอ่ะหนูแบบโหท้อใจมากอุตส่าห์ทำมาดีนะคนมันจะมาพลาดตอนสุดท้ายพลาดุกสุดท้ายก็คือเริ่มใหม่คแล้วความคาดหวังในทาวีคนัทั้งสองคนฝากด้ถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะออกเพลงแนวนี้เป็นเพลงที่ หนูหวังว่าทุกคนที่ฟังจะจะสามารถก้าวข้ามผ่านอะไรได้จากเพลงนี้เหมือนกันเพราะว่าหนูว่าใช้เพลงนี้ในการก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่างก็เ,<ส>เป็นเพลงแนวใหม่เนาะสำหรับผมว่าผมแค่ค<ำ>ผมว่าแค่อยากให้คนเห็นแพรวาในอีกมุมหนึ่งที่ที่ในมุมศิลปินที่หลายๆคนอาจจะยังที่ที่ยังไม่เห็นนะครับหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นน้องร้องแบบรักติดไซเรนหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่มันเป็นอีกเวนึงอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ผม คุยกับแพรวาตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าเออแพรวาจะเข้ามาร่วมกับ r i s i n g e n t e r t a i n m e n t แล้วก็ผมได้มีโอกาสเป็น Executive Producer แล้วก็ดูแลของแพรวาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้คนเห็นแพรวาในมุมอีกมุมหนึ่งที่ที่วิธีการร้องแพรวาก็จะไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินแพรวาร้องบวกกับเนื้อหาของเพลงคือมันจะโตขึ้นนะครับแล้วมันกำลังจะพูดถึง เรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้สัมผัสมันคำว่ารักตัวเองคำว่ารักตัวเองจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินคำนี้แหละพูดกันบ่อยมากมึงต้องรักตัวเองก่อนนะก่อนที่มึงจะไปรักคนอื่นมึงต้องแบบมึงต้องรักตัวเองสิวะแต่มันมีสักกี่คนที่เวลาเจอกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ที่มันต้องรักตัวเองอะ แต่มันยังทําไม่ได้อ,อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออจริงๆตั้งแต่วันแรกคือแพรวามันเริ่มเพลงนี้ครับตั้งแต่สูตรเลยหมายถึงว่าวันแรกที่โปรดิวซ์เพลงนี้ขึ้นมาคือแพรวามันนั่งอยู่กับผมโปรดิวเซอร์แล้วเราสร้างเพลงนี้ขึ้นมาจากตัวแพรวาเลยนั้นไม่ได้แปลว่าผมทําเพลงมาให้แพรวาแต่คือเราทําด้วยกันตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ผมว่า90%ถึง100%เอลยด้วยซ้ำคือแพรวาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ เราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของแพรวาครับใช่ใช่คาดหวังให้เปิดใจฟังครับเปิดใจฟังแล้วก็แล้วก็เป็นกําลังใจให้น้องเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามาแนวนี้หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะรู้สึกไปพร้อมกับเขาได้ครับ mm hmm. เพราะเพลงนี้ถ้าถ้าตั้งใจฟังจริงๆนะผมว่าหลายๆคนอาจจะ break through หรือหลุดหลุดจากสภาวะเดิมๆที่เป็นอยู่แล้วหลุดออกมารักตัวเองแล้วไปต่อได้เร็วขึ้นถ้าเราตั้งใจฟังเพลงจริงๆ ใช่ซึ่งน้องเองก็ใช้มันในการผ่านบางอย่างมาด้วยอยู่แล้วเราใช้เพลงเป็นในการช่วยชีวิตตลอดไปจะมาฟังเพลงช้างมันก็ไม่ใช่ไงก็ต้องฟังเพลงตัวเองกันแลใช่ขนาดแปลงฟันอยู่ยังร้องเพลงช้างเลยจริงนะเขาบอกว่าให้แปลงฟันแบบจะได้มีความสุขอย่างงี้เหรอไม่จะได้แปลงนานๆไงอ๋อฟังเพลงช้าก็ใช้เพลงนี้ซะใช่ครับผมแล้วในส่วนของแพรวันนะคแพรวันในในส่วนร่วมของเอ็มดีและก็เพลง แล้วอย่างที่ชินบอกว่าเกือบรอดเปอร์อรเซ็นต์เลยก่อทีมานตัวแหววใช่ในพาร์ทเพลงอะหนูทำแต่ว่าเอ็มวีอะหนูรู้สึกว่าพอเป็นภาพเอ็มวีเราเหมือนเรานึกภาพไม่ออกเลยพอมันเป็นเพลงแบบที่เราไม่เคยนยั่งที่เราไม่เคยทําเล่าแบบที่เราไม่เคยเล่ามาก่อนเราเลยรู้สึกว่าเราเอองั้นเราให้พี่ชินแบบตัดสินใจแล้วมาแบบมาบอกเราแล้วกันแต่ก็ไม่คิดว่าโหจะมั่นใจในความสามารถน้องขนาดนี้เลยเหรอ,อแบบน้องเกง่งสุดยากสุดแต่ก็ หนูสึกว่าถ้าพี่คิดว่าเราทําได้อะหนูคิดว่าหนูทําได้เพราะว่าพอมีคนมั่นใจในเราเราสึกว่าแสดงว่าเขาต้องเห็นศักยภาพเราฉะนั้นเราทําได้ถึงแม้มันจะยากมากก็ตาม <laughs> อันนก็คือในในมินิก็คือเราเราคิดมัน,ม,นมันสำหรับตัวมันยากมากเลยใช่ไหมครยากค่ะเราได้เร,เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมเราเรียนรู้ว่าเพลงที่ทํามามัน มันยากมากในการที่จะสื่อสารภายในแค่แบบสองนาทีหมายถึงว่าพอเราแบบเหมือนเรารู้โอเคแบบถ้าเราเอาเรื่องมาเล่าในเพลงเนี้ยเราเอาเหมือนชีวิตประมาณครึ่งหนึ่งสองปีสามปีสีป่ปีหรือว่าหลายหลเดือนไม่มีทางภายในสองนาทีมาเล่าอะ่ะมันก็จะเขียนถ่ายทอดเป็นเรื่องราวได้แบบเล่าได้ง่ายกว่าแต่พอมมนเหลือระยะเวลาสั้นมากๆอะ่ะหนูมันยากแต่ว่ามันเข้าใจได้ง่ายถ้าถ้าหนูสามารถถ่ายทอดให้คนเข้าใจได้ จริงๆแล้วเพลงนี้ครับคือเราโชคดีมากที่เราได้ได้ได้ไดเติร์ดเติร์ดทิลลี่เบิร์ด<ช>มาช่วยเขียนเนื้อด้วยครับแล้วเพราะว่าสําหรับเราที่เราเลือกเติร์ดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเติร์ดเป็นคนที่เขียนเพลงจริงไม่ได้เปรียบเปย<ช>เป็นความรู้สึกจริงที่คนรู้สึกจริงแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วเราต้องการสื่อสารแบบนั้นซึ่งจริงๆที่แพรวาบอกว่ายากอะเรารู้สึกว่าจริงๆแพรวาคือมันทําได้ไงแต่ว่า ไม่ต้องวีคิดว่ายากหรอกคิดว่ายากไปนะหมายถึงว่ามันพูดยากหมายถึงว่าสำหรับหนูยากมันคือหมายถึงว่ากว่าหนูจะแบบก่อนมันจะมาเป็นเพลงเนี่ยมันมันไม่ได้การพูดถึงการรักตัวเองมันยากหมายถึงว่าไม่ใช่แบบมันทําได้ง่ายอะไรเงี้ยถามว่าหนูเกิดมาเนี่ยหนูเพิ่งมาแบบรู้จักคําว่ารักตัวเองจริงๆที่แบบเราได้สัมผัสความรู้สึกนี้จริงๆแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองอะไรเงี้ยมันเลยแบบมันเลยค่อนข้างยากที่จะแบบบอกให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายภายในแค่สองนาที ใช่ครับฝากอะไรดีอ่ะฝากลองเปิดใจฟังผลงานใหม่ของแพรแล้วก็เป็นมุมมองใหม่ๆจากแพรด้วยละกันนะคะในเวอร์ชั่นที่หลายคนเข้าใจว่าหลายคนติดภาพแล้วติดเลนแต่ว่าเพลงนี้จะไม่มีการเต้นนะคะไม่มีท่าเต้นนะครับเหนื่อยแล ok? ้วไม่ม like ีท่าเต้นต่ออยากให้ลองดูอยากให้ลอง ลองเข้าใจในสิ่งที่พยรอยากสือ่อแล้วก็ทุกๆคนในทีมอยากสื่อให้ฟังก็ลองเปิดใจกันดูค่ะครับก็ฝากจริงๆฝากค่าย Rising e n t e r t a i n m e n t ด้วยครับก็อาจจะเป็นค่ายน้องใหม่ที่ท,ที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะนำเสนอทุกชิ้นงานทุกผลงานท,ที่ที่ที่ออกมาจากตัวค่ายออกมาจากตัวน้องๆศิลปินทุกคนที่ที่อยู่ในค่ายเพื่อที่จะ จริงๆเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยวงการเพลงบ้านเรามันดีเหลือเกินมหมายถึงว่ารุ่นใหม่ทีป๊อปอะไรก็แล้วแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจจังเลยที่เราได้เห็นจุดนี้แล้วเราก็อยากมีส่วนร่วมในการช่วยคิดช่วยทําในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆสําหรับเพลงนี้ดีกว่ารักของเธอของแพรวาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมนี้ของแพรวาซึ่งมันเป็นมุมที่ ดีจังเลยแล้วเราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของน้องด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยเออเราเลยคิดว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะมากๆแล้วที่แพรว่าจะปล่อยออกมาในการเป็นศิลปินแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับ